สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ สิบสาม เดือน December นะคะ เดี๋ยววันนี้มาเริ่มต้นกันที่มุมมองของ Time Frame Daily นะคะ กรอบราคาของ Daily ยังเป็นกรอบเดิมเมื่อวานนะ หนึ่งแปดศูนย์หกจุดศูนย์สาม คือด้านบนนะครับ ด้านล่างคือ หนึ่งเจ็ดหกห้าจุดเจ็ดห้า เมื่อวานเราเห็นแล้วว่าราคาลงมาถึงกลางกรอบแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็ขยับลงมาต่ำกว่าเมื่อวานอีกนะ แล้วสัญญาณของเอ่อข้างบนมี red dot นะ เห็นนะ ข้างล่างยังไม่มี blue เนี่ย ถ้าเป็นมุมมองทางเทคนิคที่ daily ก็ยังมีโอกาสที่ราคามีความหวังว่าราคาจะลงมาทดสอบ หนึ่งเจ็ดหกห้าจุดเจ็ดห้า ได้นะคะ แต่ว่าใน time frame ย่อยนั้นเราต้องวิเคราะห์ให้ละเอียดกว่านี้นะคะ แต่อันนี้คือมุมมองใหญ่ทางเทคนิคแล้ว ยังมีโอกาสทดสอบ หนึ่งเจ็ดหกห้า นะครับ โอเค แรงซื้อแรงขายของ Time Frame Daily วันนี้นะคะ แรงซื้อน้อยแรงขายน้อย เป็นทรง sideway นั่นเองนะครับ แท่งราคาเนี่ย ตอนนี้ Time Frame Daily ยังเป็นขาขึ้นอยู่เนาะ เห็นแท่งราคามันยืน แอล เอ็ม เอ สองร้อย อยู่นั่นเองนะคะ โอเค มาดูสี่ชั่วโมงหน่อย Time Frame สี่ชั่วโมงเมื่อวานเราลุ้นว่าถ้าไม่ยืนบริเวณ เอ่อ หนึ่งเจ็ดเก้าห้าถึงเก้าเก้า นะครับ ราคามีการลงมา test ซ้ำนะครับ ที่กรอบล่างของ Time Frame สี่ชั่วโมงนะคะ เมื่อวานกรอบล่างของ Time Frame สี่ชั่วโมงอยู่ที่หนึ่งแปด ขอโทษ หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง แล้วก็มันก็ test ซ้ำเนาะ มันขึ้นไปถึงตรงนี้พอดีเลยทุกคน หนึ่งเจ็ดเก้าห้าจุดสามแปด นะคะ ไม่ถึงเก้าเก้านะ ไปปุ๊บ แล้วก็กลับลงมาเลย test ซ้ำ แล้วก็ขยายกรอบลงไปข้างล่าง แหลมลงไปถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดจุดสี่ศูนย์ เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เห็นหน่วงลงมาข้างล่างเนี่ย มีโอกาสเป็นไปตามมุมมอง time frame daily หรือเปล่า เดี๋ยวมาลองฟังวิเคราะห์กันหน่อยเนาะ เมื่อวานนะคะตอนที่มันลงมา test ที่กรอบล่างของสี่ชั่วโมง สัญญาณ blue dot ก็มาเหมือนแบบนี้แหละนะคะ วันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ แต่ว่าตัวของ blue dot เนี่ยมันไม่ มันออกเชิงว่าทำให้ราคาเริ่มชะลอในการลงนะ ไม่ใช่ดันราคาขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าแท่งสี่ชั่วโมงปัจจุบันเองเนี่ย แรงซื้อจะฟื้นมาค่อนข้างเยอะกว่าแรงขายนะคะ แต่ก็ดันขึ้นได้ไม่สูงมากเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ก็คือเหมือนขึ้นมาแล้วก็ไม่ผ่านบริเวณ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อะไรประมาณนี้หรือเปล่า ก็ติดตามลุ้นดูตอนจบแท่งนะ ถ้าจบแท่งแล้วยังปรับตัวลงใต้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะ ก็คือบริเวณนี้ หนึ่งเจ็ดแปดแปด เนี่ย ถ้ายังอยู่ใต้ตรงนี้อยู่ก็แสดงว่าอิทธิพลของขาลงนั้นยังมีเยอะกว่านั่นเองนะคะ ก็รอดูว่าที่แท่งสี่ชั่วโมงถัดไปเนี่ยแรงซื้อกับแรงขายใครจะฟื้นนั่นเองนะคะ แต่แท่งปัจจุบันคือแรงซื้อเขายังเหลือเยอะกว่าแรงขายนะคะ ถ้าแท่งถัดไปแรงซื้อตกก็มีโอกาสที่จะเทสซ้ำที่กรอบล่างของสี่ชั่วโมงนะคะ หรือว่าถ้าแรงขายฟื้นบ้าง ก็มีโอกาสปรับตัวลงต่ำกว่ากรอบล่างสี่ชั่วโมงวันนี้ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้น มาดูเลเวลถัดมาของ support สำคัญของคุณนะคะ ก็คือถ้าหลุดจาก หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ เลเวลถัดมาคือ หนึ่งเจ็ดหกห้าจุดเจ็ดห้า นะ ซึ่งเป็นกรอบล่างของ Time Frame Daily นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้สุดระยะสวิงรายวันนะครับ ด้านล่างอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดจุดสี่หนึ่ง นะคะ อันนี้คือมุมมองใหญ่ของ สี่ ชั่วโมงนะคะ แต่เราอย่าลืมนะว่าเย็นนี้มีข่าวสำคัญนะคะของเอ่อตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ก็คือการประกาศตัวเลขดัชนี ซี พี ไอ ของสหรัฐนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ เอ่อมีผลต่อราคาทองคำค่อนข้างรุนแรงอยู่นะ เพราะว่า มันเป็นตัวเลขการประกาศสุดเอ่อการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะเกิด การประชุมการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายของปีนี้ของ Federal Reserve นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนทั่วโลกจะจับจ้องตัวเลขตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือตัวเลขวัดเอ่อ เงินเฟ้อนั่นเองนะคะ ว่าเงินเฟ้อเนี่ยคราวที่แล้วมันก็ออกมาค่อนข้างแบบ ดื้อนะ ตัวเลขเงินเฟ้อมันยังกดไม่ลงทั้งๆที่เฟดก็พยายามที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึงศูนย์เอ้ยถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเนื่องกันสี่ครั้งแล้วนะคะ แต่ก็ยัง กดไม่ค่อยลงให้ก็คือมันลงบ้างแหละบางช่วง แต่มันยังไม่ใกล้ถึงเป้าหมายของเขาเลยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็มาลุ้นกันว่าเออ จะออกมา เป็นยังไงบ้างนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีผลแรงต่อ ราคาทองคำแล้วก็สกุลเงินดอลลาร์นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้จริงๆแล้วทรงของราคานี่ยังติดอยู่ในกรอบของ สี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ระหว่าง หนึ่งเจ็ดเก้าห้า กับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จุด อย่างที่บอกไปว่าถ้าเป็นทรงทางเทคนิคแล้ว resistance บริเวณนี้สำคัญคือ หนึ่งเจ็ดแปดแปด ถ้าถ้าไม่เลยบริเวณนี้ไปเนี่ย นะมาดูมาดู เอช หนึ่ง ชัดกว่า หนึ่งเจ็ดแปดแปดจุดหกห้า ถ้ายืนบริเวณนี้ไม่ได้เนี่ย ฝั่งขาลงได้เปรียบมากกว่านะ แต่ถ้ายืนบริเวณนี้ได้นะครับ ก็อาจจะมีโอกาส test ซ้ำข้างบนนะ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า แล้วก็ปรับตัวขึ้นสูงไปอีกได้ก็คือกรอบนี้เลยนะครับ กรอบบนของ Time Frame Daily ต้องบอกก่อนว่า Time Frame สี่ ชั่วโมงกับ Daily ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ แล้วก็ดูที่สี่ชั่วโมงนะก่อนหน้านี้นะครับ เขามีการเด้งตัวของราคาออกห่างจาก แอล เอ็ม เอ สองร้อย ไปค่อนข้างเยอะ ไปค่อนข้างไกลด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับมันเป็นการวัดค่า extreme อย่างหนึ่งของราคานะว่าถ้ามันไปไกลจาก แอล เอ็ม เอ สองร้อย มากเกินไปมันจะมันมันเหมือนแบบราคามัน extreme หรือว่า over ไปฝั่งนั้นแล้วนั่นเองนะคะโอเค อันนี้ก็เทคนิคกับข่าวนี้ก็ต้องแยกกันนะ ถ้าข่าวมาก็ต้องเตรียมเทรดข่าวหรือว่าเตรียมป้องกันพอร์ตของคุณนะ โอเค เพราะฉะนั้นดู resistance สำคัญด้านบนนะ ถัดจากกรอบด้านบนของ daily ที่ หนึ่งแปดศูนย์หก นะคะ เลเวลถัดไปของคุณก็เป็นบริเวณนี้นะคะ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ นะคะ แล้ววันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านบนอยู่ที่ หนึ่งแปดหนึ่งห้าจุดหกเจ็ด นะ ก็บอกไว้ก่อนว่าเผื่อมันไปมากกว่าสุดระยะสวิงแล้วครับ เลเวลถัดไปอยู่ตรงไหน เดี๋ยวดูให้ ถ้ามันเหวี่ยงมากกว่าระยะสวิงนะคะ ถ้าขึ้นด้านบนไปได้อีกเลเวลหนึ่งก็คือเลเวลถัดมาที่ ขอดูหน่อย ที่บริเวณนี้นะคะ แถวแถวราคา หนึ่งแปดสามสอง นะคะ แต่ถ้าเป็นด้านล่าง ถัดจาก หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด นะครับ ลงมาจะเป็นบริเวณนี้ คือ หนึ่งเจ็ดสี่สี่ นะครับ แล้วถัดลงไปอีกบอกเป็น step เลยแล้วกัน แต่ส่วนใหญ่เวลาเราเทรดนะครับ เราก็ดูแค่ระยะสวิงนะครับ อาจจะเลยไปนิดๆหน่อยๆ แต่เราก็ไม่กล้าตามเล่นอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าลงมาอีกนะคะ ก็คือบริเวณราคา หนึ่งเจ็ดสามแปดจุดแปดหนึ่ง นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจำโครงสร้างทางเทคนิคที่เราเคยบอกไปนะว่าราคามีโอกาสกลับตัวเป็นขาลงใน time frame สี่ชั่วโมงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ระมัดระวังว่าตัวของข่าวเนี่ยจะทำให้ราคานะครับเสียโครงสร้างได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังข่าวช่วงที่ข่าวมาแล้วกันเนาะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปแล้ว บ๊ายบาย